สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยได้พักผ่อนสุดๆแล้วกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับ episode นี้หวานมีซีรีส์จีนเรื่องใหม่นะคะมาแนะนำนะคะ ตอนนี้ก็ on air ที่ tencentvideo ในประเทศจีนอยู่นะคะ เริ่ม on air แล้ว หวานก็หวังว่าเรื่องนี้จะเข้ามาในประเทศไทยนะคะ เพราะดูแล้วก็ติดอะมันเป็นแนวที่แบบเป็นแนวโรแมนติกดราม่านะคะ เป็นจีนแนวปัจจุบัน แนวความรัก แบบผูกพันที่แบบลืมไม่ลงที่สุดนะคะ เดี๋ยวหวานจะเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่นะคะ หวานก็หวังว่าจะมีหลายๆท่านที่จะมารับชมกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ มันยังไม่มีชื่อภาษาอังกฤษ แต่ว่ามีชื่อภาษาจีนนะคะ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือรักที่มิอาจลืมค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ เป็นเรื่องราวของความพัวพันทางด้านอารมณ์ของตัวละครนะคะ มีความซับซ้อนมากๆ มีความซาดิสด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบตบตีกันนะคะ แต่มีความซาดิสในเรื่องของความตึบๆอ่ะในหัวใจในอารมณ์นะคะ พอเราได้ดูแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วมันมีความรักที่มันน่าประทับใจแบบนี้อยู่บนโลกนี้นะคะ แล้วก็ความเชื่อมโยงพล็อตเรื่องต่างๆได้ดีมากทีเดียวค่ะในเรื่องนี้นะคะ ตัวละครลู่จินป๋ายเนี่ยรับบทโดยฉูเล่เฉียวค่ะ แล้วก็ไปเสี่ยวถิงรับบทโดยจางถงหวนนะคะ แล้วก็ตัวละครเด่นอีกตัวหนึ่งก็คืออูซูข่ายค่ะ รับบทโดยจินซือเฮานั่นเอง ซึ่งก็เป็นพี่น้องกันที่ไม่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกันเลยนะคะ ทั้ง3คนนี้ค่ะ ทีนี้คุณปู่นะคะของลู่จินป่ายนั้นเป็นผู้บัญชาการ กองทหารร้อยเก่านะคะ แล้วก็ รับเลี้ยงลูกของสหาย2คนเลยค่ะ นั่นก็คือไปเสี่ยวถิงแล้วก็อูซูข่ายนะคะ เนื่องจากว่าสหายร่วมรบทั้ง2คนของคุณปู่นั้นน่ะเสียชีวิตไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก่อนที่คุณปู่นะคะจะเสียชีวิตไปเนี่ยเขาก็บอกกับลู่จินไปว่าเขาเนี่ยจะต้องรักษาโรคหัวใจของไปเสี่ยวถิงนะ แล้วก็สนับสนุนอูซูไข่ในการศึกษาแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยด้วย ทีนี้เพื่อเพิ่มเติมความปรารถนาสุดท้ายนะคะ ของคุณปู่ของเขาค่ะ แล้วก็เพื่อให้น้องสาวที่ต่างสายเลือดกันของเขาก็คือไปเสี่ยวถิงนั้น ตระหนักถึงความฝันของเธอในการเป็นนักบัลเล่นะคะ ก็คือจะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมไปเสี่ยวถิงไปให้ถึงจุดนั้นนั่นเองค่ะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวของอูซูข่ายก็จะต้องได้เรียนหนังสือด้วยเช่นเดียวกันแหมคุณปู่ก็ฝากภาระไว้เยอะเลยนะคะ ทีนี้ลู่จินไปก็ทำงานอย่างต่อเนื่องในช่วงวันหยุดแล้วก็ วันที่เป็นวันพักผ่อนก็ยังทำงานค่ะ ส่วนกีฬาที่เขาชอบก็คือมอเตอร์สปอร์ตนะคะ เขาชื่นชอบมากๆเลย ทีนี้ค่ะจุดนี้นะคะไอ้กีฬาตัวนี้ก็ทำรายได้ให้เขาด้วย แล้วเขาก็เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแก๊งกลุ่มใต้ดินด้วยนะคะ นี่เป็นผลให้เขานั้นจะต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็จะต้องแบบทำงานไปจนดึกอ่ะก็คือหาเงินหาทองอ่ะก็จะหาวตลอดเวลาในชั้นเรียนเลยค่ะ ก็เขานั้นก็เหนื่อยกับการที่จะต้องวิ่งระหว่างการทำงานแล้วก็การไปโรงเรียนนะคะ เขานั้นไม่มีเวลาที่จะอยู่ที่บ้านแบบอยู่ครอบครัวแบบนอนๆสบายๆอะไรแบบนี้ไม่มีค่ะ นี้พอน้องสาวนะคะ ต่างสายเลือดอย่างเสี่ยวถิงนะคะ เพื่อนๆแข่งขันบัลเล่เนี่ย แล้วทีนี้มันเกิดเหตุการณ์นะคะ เกิดขึ้นในขณะที่แข่งขันทำให้เสี่ยวถิงนั้นหัวใจวายค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ลู่จินปายนะคะ ด้วยความที่เขายุ่งอยู่กับแบบโอ้ทั้งวันนี้ต้องเรียนด้วยไปทำงานด้วยไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยลู่จินปายจึงมาไม่ทันนะคะ อาการของเสี่ยวถิงอะค่ะที่แบบหัวใจวายไปนะคะ ลู่จินปายนั้นก็มีความแบบโอ้ยเสียใจตกตะลึงมากๆเลย แล้วก็ยิ่งมารู้ความจริงว่าทางด้านของปายเสี่ยวถิงนั้นแบบชอบเขาอีกต่างหากนะคะชอบพี่ชายต่างสายเลือดเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้ คือยังไงดีล่ะ คือทำให้เกิดความเขาเรียกว่าเกิดมันเป็นเกิดรักที่เป็นวงกลมขึ้นมานะคะ รักสามเศร้า เพราะว่าทางด้านของลู่จินป่ายผู้เป็นแบบเหมือนพี่ใหญ่ของกลุ่มนะคะ ก็รู้ว่า อู่ซูข่ายนั้นแอบรักไปเสี่ยวถิงมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆอยู่แล้วนะคะ นี่อู่ซูข่ายก็รู้จุดประสงค์ของลู่จินป่ายในการที่แบบไปลงนามเรียบร้อยแล้วแบบ บริจาคอวัยวะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปนะคะ แล้วก็ได้เข้าใจถึงความพยายามอนุสาหะของเขาในการเน้นย้ำว่าหัวใจของเขานั้นน่ะจะต้องให้กับเสี่ยวถิงนะคะ จะต้องให้กับเสี่ยวถิง ความพีคมันอยู่ตรงนี้นะคะ ในขณะที่แบบไปเสี่ยวถิงกำลังโคม่าสุดฤทธิ์นะคะ แล้วก็ลู่จินไปนั้นบอกคุณหมอเลยว่าเอาหัวใจเขานี่แหละที่ให้กับทางด้านไปเสี่ยวถิงในการผ่าตัดนะคะ ซึ่งผู้ที่รู้ทุกอย่างรู้ความลับทุกอย่างเลยก็คืออู่ซูข่ายค่ะ แต่คนที่ไม่รู้เลยก็คือไปเสี่ยวถิงผู้ที่จะได้รับหัวใจของลู่จินป่ายนะคะ นี้ถามว่านะคะอู่ซูข่ายนั้นน่ะผู้ที่เป็นผู้ที่รู้ความลับนั้นได้บอกเรื่องนี้กับไปเสี่ยวถิงไหม เขาไม่ได้บอกอ่ะเพื่อนๆ มันเลยแบบเราคนดูอ่ะเรารู้สึกว่าเราเสียใจจังเลย <laughs> เราเสียใจที่แบบว่าอู่ซูข่ายทำไมไม่บอกความจริงนะคะ เรื่องที่หัวใจ หัวใจของลู่จินป่ายนั้นได้มอบให้กับไปเสี่ยวถิงนั่นเองค่ะ ความรักนะคะของไปเสี่ยวถิงที่มีต่อลู่จินป่ายนั้นก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่เพียงแต่เพื่อนสนิทของเธอก็คือซูเคอเคอค่ะ เท่านั้นที่รู้ แต่ว่าหัวใจของอูซูข่ายเองนะคะ ก็ทุกข์ทรมานเช่นกัน เพราะว่าอูซูข่ายนั้นหลงรักนะคะไปเสี่ยวถิงนั่นเอง ทีนี้เมื่อญาตินะคะที่ไม่ใช่สายเลือด3คนตกอยู่ในความรักสามเศร้าเนี่ยแล้วก็โรคหัวใจของไปเสี่ยวถิงมันก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเธอจำเป็นต้องได้รับการปลูกถ่ายผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจอย่างเร่งด่วนค่ะ ทางด้านของลู่จินป่ายก็ต้องเร่งฝีเท้าในการที่จะทำงานระดมเงินนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ต้องเข้าร่วมการแข่งขัน ในตลาดมืดอะแข่งขันความเร็วอะโอ้โหโดยความแนะนำของฉู่เทียนเถาซึ่งก็เป็นเพื่อนในวงการของการแข่งรถนะคะ แล้วในท้ายที่สุดแล้วนะคะรถของลู่จินป่ายนั้นก็ชนค่ะแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ซึ่งตามข้อกำหนดของสัญญาการบริจาคอวัยวะเนี่ยก็หัวใจของจินป่ายนะคะ ก็ตรงไปให้กับเสี่ยวถิงอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ซึ่งคุณลุงหลิวนั้นก็เป็นคุณหมอนะคะอุ้ยเล่าไปมันเศร้าอ่ะเพื่อนๆ ทีนี้นะคะ คุณลุงหลิวซึ่งเป็นนายแพทย์ผ่าตัดที่เก่งมากๆเนี่ยก็เลยทำการผ่าตัดนะคะปลูกถ่ายเปลี่ยนหัวใจให้กับเสี่ยวถิงนางเอกทันทีเลยนะคะ ทีนี้ด้วยความกังวลว่านะคะไปเสี่ยวถิงนั้นจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการตายของลู่จินป่ายแล้วจะส่งผลต่อการฟื้นตัวหลังการผ่าตัดเปลี่ยนนะคะปลูกถ่ายหัวใจของเธอเนี่ยอูซูข่ายจึงตัดสินใจที่จะปกปิดความจริงนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ให้กับเสี่ยวถิง แต่ก็ยังดีเนาะที่ในตัวของนวนิยายต้นฉบับนะคะก็มีการพูดไว้ว่าปิดไว้เพียงแค่ชั่วคราว แต่ว่าในเวอร์ชันซีรีส์นั้นอูซูข่ายยังไม่ได้แสดงอาการที่บอกว่าจะปิดเรื่องนี้ไว้กับเสี่ยวถิงชั่วคราวนะคะ ยังคงมีความรู้สึกว่าเห็นแก่ตัวอยู่สำหรับในเวอร์ชันซีรีส์นะคะ หลังจากการผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยบุคลิกและก็นิสัยนะคะของไปเสี่ยวถิงนั้นก็แหมค่ะ คล้ายกับลู่จินป่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เธอนั้นก็มาตกหลุมรักการเล่นบาสเกตบอลเล่นกีฬาต่างๆ แล้วก็เรียนรู้ที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะเพื่อนๆ โดยที่แต่ก่อนไม่เคยเลยนะคะ ทีนี้ค่ะทางด้านของเสี่ยวถิงนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเพื่อนร่วมชั้นผู้ชายที่อยู่รอบๆตัวเธอเลย แล้วก็มีคนมาจีบเธอเยอะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เธอชอบที่จะเข้าไปพูดคุยกับผู้หญิงสวยๆที่อยู่รอบตัวเธอก็คือมีความเป็นผู้ชายอ่ะก็คือต้องการจะสะท้อนให้เราเห็นจุดนี้นะคะ นอกจากนี้ยังมีความกระตือรือร้นที่จะแนะนำนะคะ อูซูไข่ให้กับเพื่อนบรรดา สาวๆนะคะที่อยู่รอบๆตัวของเสี่ยวถิงอีกด้วยทีนี้มันก็จะมีฉากที่ไปช้อปปิ้งกันนะคะกับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงหรือว่ากลุ่มใดก็ตามค่ะตัวของเสี่ยวถิงนางเอกของพวกเราจะทำหน้าที่เหมือนเด็กผู้ชายเลยคอยถือกระเป๋าคอยถือถุงนะคะที่เพื่อนๆผู้หญิงนั้นช้อปปิ้งมาอะไรแบบนี้คือทำตัวเป็นสุภาพบุรุษสุดฤทธิ์นะคะคือตอนนี้คือเสี่ยวถิงได้หัวใจของคนที่ตายไปแล้วเนาะของลู่จินป่ายเขามาไว้ในร่างของเธอนะคะส่วนในตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่กลัวคนนิสัยเสียด้วยค่ะพร้อมบวกอีกต่างหากนะคะแม้แต่ทัศนคติต่อการเรียนรู้นะคะก็ยังเปลี่ยนแปลงไปแบบ360องศาเลยค่ะจากนักเรียนชั้นนำดั้งเดิมนะคะก็เรียกได้ว่าเสี่ยวถิงปฏิเสธที่จะแบบชอบเรียนอะไรแบบนี้ไม่ชอบที่จะเข้าเรียนสายๆแล้วก็มีโดดเรียนด้วยนะคะก็คือพฤติกรรมเหมือนกับลู่จินป่ายเลยเพื่อนๆทีนี้การได้เข้านะคะกับอูซูข่ายนี้ก็กลายเป็นว่าทางด้านเสี่ยวถิงรู้สึกกับอูซูข่ายเนี่ยเป็นเพื่อนกันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็ยังสอนนะคะวิธีจีบผู้หญิงหรืออะไรอะไรเนี่ยให้กับอูซูไข่คนที่มาหลงรักตัวเองอีกต่างหากนะคะจากนั้นก็ค่อยๆผลักนะคะสู่อูจูไข่เนี่ยไปให้ชอบเพื่อนๆนะคะผู้หญิงของเธอผลักไปให้ไกลมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะก็คือผู้หญิงที่จะให้อูซูไข่นะคะได้ไปรักนั้นชื่อเล่นว่าโคโค่นะคะโคโค่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามอูซูไข่ก็ยังคงหลงรักนะคะยังคงหลงรักเสี่ยวถิงอยู่ส่วนสำหรับนะคะโคโค่นั้นก็เป็นผู้หญิงที่มีผู้ชายอีกคนหนึ่งเนาะโจจินวี่นะคะเป็นผู้ที่มาหลงรักโคโค่อีกทีหนึ่งอ้าวก็ผลักดันมาให้อูซูไข่นั้นมีรักสามเศร้าอีกแล้วนะคะแน่นอนว่านะคะเรื่องราวการเสียชีวิตของลู่จินป่ายนั้นน่ะในที่สุดแล้วมันก็ต้องถูกเปิดเผยออกมานะคะก็ทำให้ไปเสี่ยวถิงนั้นนางเอกค่ะเข้าใจสาเหตุของการที่เธอนั้นเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพแล้วก็นิสัยของเธอนะคะความรักนะคะระหว่างพวกเขาทั้ง5คนตอนนี้ก็ต้องเพิ่มเป็น5คนเพราะว่ามีโคโค่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีโจจิงอี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะล้วนเป็นความรักที่ต้องเดินไปบนเส้นทางที่มันยากลำบากค่ะเพราะไม่มีใครที่จะลงตัวเลยสักคนนะคะเสี่ยวถิงนั้นนะคะเป็นคนที่ได้รับความรักสุดพิเศษจากอูซูไข่แต่อย่างไรก็ตามอูซูไข่ก็ไม่ได้รับความรักนะคะจากเสี่ยวถิงเพราะว่าเสี่ยวถิงนั้นรักลู่จินป่ายแล้วก็ยิ่งรู้ว่าพอรู้ว่าหัวใจของลู่จินป่ายอยู่ในร่างกายตัวเองนะคะเธอก็ไม่สามารถที่จะลืมได้เลยนะคะก็เอาเป็นว่านะคะเรื่องราวมันก็จะหนึบๆประมาณนี้นะคะแต่ว่า ดูแล้วมันมีความซึ้งมากๆเลยอ่ะกับความสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะลู่จินป๋ายกับทางป๋ายเสี่ยวถิงนะคะ รวมทั้งอูซูข่ายซึ่งเป็นตัวละคร 3 ตัวหลักนะคะของเรื่องนี้นะคะ หวานก็หวังว่าเดี๋ยวพอเข้าประเทศไทยแล้วนะคะ จะมีเพื่อนๆมาดูแล้วก็ชอบเหมือนกันกับหวานนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานก็เล่าพล็อตเรื่องคร่าวๆบวกกับในนวนิยายต้นฉบับไปด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้มีความรู้สึกว่าถ้ามันชอบมันใช่สำหรับแนวนี้ อยากเปลี่ยนบรรยากาศมาดูแนวซึ้งๆบ้างนะคะของความรักที่แบบไม่ใช่พี่น้องทางสายเลือดกันเลย แต่ว่า ผูกพันมาตั้งแต่รุ่นปู่นะคะ ด้วยความที่ปู่ของพวกเขานั้นเป็นสหายร่วมรบกันมานะคะแล้วก็มีคุณปู่เพียงท่านเดียวคือปู่ของลู่จินป่ายที่รอดชีวิต แล้วก็เลยมีความสัญญากับดวงวิญญาณเนาะของเพื่อนสนิทที่เป็นสหายร่วมรบว่าจะดูแลลูกๆนะคะหลานๆของเขาให้ดีนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ